สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เลขปังยามพรายกระซิบวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้เฮงปังรวยทุกๆคนนะมาแล้วนะอ่ะเราไปดูกันว่า งวดนี้มีดีมีร้ายเป็นอย่างไรบ้างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยทุกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟ ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ หนึ่งกันยาเป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็จันทร์เลขสองเป็นบริวารอังคารเป็นอายุสี่ พุธเป็นเดชเสาร์เป็นสีนี่ พฤหัสมูละเลขห้าอุสาหะเลขแปดมนตรีเลขหกหนึ่งเป็นกาลกินีอ่า ก็พิจารณาชอบไม่ชอบนะเดชสีมนตรีพวกนี้สวยนะครับ เรามาดูยามอัฐการนะครับยามอัฐการก็วันจันทร์นะครับยามจันทร์ก็จะเริ่มตั้งแต่วัน หกโมงเช้าเลยนะครับไล่มาเรื่อยๆจนถึงเวลาประสงค์เป็นยามพุธ ยามพุธ จำได้ไหมยามพุธยามเดชเออก็ดูดีนะดูดีฉะนั้นถือว่าโอเค แต่ในรูปดวงยามพรายกระซิบแหมดาวพุธไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ เป็นเลขวิ่งได้นะครับอ่าอย่าประมาท ย้อนกลับไปสิบหกสิงหาหน่อยเป็นไงหกห้าหกสาม <laughs> มาเหมือนกันเว้ย <laughs> นะเนี่ยรู้สึก แหมก็ เรียกว่าให้ค่ากาแฟกันมาเยอะพอสมควรนะเนี่ยวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะแหม ก็ถือว่าโอเค นะถือว่าโอเค ใช้ได้นะครับแหม เปลี่ยนจากเก้าเป็นแปดซะหน่อยก็สวยเลยเนาะ แปดก็สวยนะความจริงอ่ะนะแต่อันนี้เราก็เอาเฉพาะห้าตัวพอ นะครับ แม่ก็ เนี่ยห้าหกเก้าเนี่ยมันออกห้าหกแปดเห็นไหม โอ้แต่ลืมไปว่าเนี่ยมันตีโกนถึง เนี่ยมันแย่งซีนเออนี่สิบหกสิงหานะงวดที่แล้วเนี่ยหกห้าหกแปดหกสามเนี่ย แม่อ่ะ ไม่เป็นไรคำนวณกันใหม่ มาที่ดวงยามรูปดวงก่อนเอารูปดวงวันที่หนึ่งกันยายนก่อนรูปดวงวันที่หนึ่งกันยา อันนี้สวยกว่านะเจ็ดแปด เสาร์กับราหูเป็นมิตรแก่กันนะเวลายามเนี่ยตกที่ลัคนาราศีมังกรโอ้โหอยู่ภพการเงินเลยเจ็ดแปดสวยมาก เจ็ดแปดนะเจ็ดแปดห้าก็ได้นะครับ เจ็ดแปดห้า แปดห้าเก้าก็ได้เจ็ดห้าเก้าก็ได้นะ เนี่ย สลับกันสวย เนี่ยนะสี่ตัวเนี้ยคุณวนจับคู่ จับคู่สามตัวเอา นะครับจับคู่สามตัวหรือหรือบางคนเขาก็มี องค์มีแอปมีเว็บที่สามารถเล่นแบบสี่ตัวได้นะสี่ตัวนี้เงินรางวัลเยอะด้วยนะโอ้ก็แล้วแต่ละกันนะเออก็สี่ตัวนี้ก็วนสวยส่วนตัวหลักนะสี่กับสองเป็นเลขวิ่งได้นะครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียวเนี่ยห้าสองเก้านะครับสี่หนึ่ง เนี่ยสี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดแปดสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งเจ็ด นี่คือรูปดวงนะครับ เอาไปดูดวงยามพรายกระซิบ ดวงยามพรายกระซิบเนี่ย ผมจับยามแล้วน่าเจ็บใจ จับยามแล้วน่าเจ็บใจ คุณดูสิหกห้าแปดมันมางวดนี้ ดูสิเนี่ย น่าเกลียดไหม สิบหกสิงหาไม่มา มาหนึ่งมันออกไปแล้วพี่ ไม่ทันกินแล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังติดพันรู้สึกว่า มันยังพอจะ ไปได้อยู่นะ ก็ตามได้เนี่ยชุดนี้ไม่น่าเกลียดหกห้าแปดเนี่ย เนี่ยหกห้าแปดมันออกแปดหกห้าใช่ไหม ก็ลองบางทีมันมันอาจจะตรงมันอาจจะโต๊ดหรือว่ามันอาจจะออกที่สามตัวหน้าสามตัวหลังเนี่ยเป็นไปได้นะครับลองพิจารณาดูแต่ว่า มันออกไปแล้วอ่ะมันไม่มาอีกแล้วนะครับฉะนั้น จับดูแล้วเจ็ดแปดสวยกว่าเนี่ยตรีโกณสวยงามเห็นไหม ตรีโกณสวยงามสหัสชะปัตตนิ นี่ เล็งเลยโดยเฉพาะว่าแปดเนี่ยแปดเด่นนะครับแปดเด่น เล็งเลยเล็งสวยเลย อาจจะตัดเล่นสองตัวได้แล้วกันนะครับแปดห้าแปดหกอย่างเงี้ยได้นะครับอาจจะมาข้างล่างนะส่วนเจ็ดแปดนี่เด่นมากนะเจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดหกแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเจ็ดแปด เก้าสวยไหมเก้าก็สวยเพราะอยู่ในเรือนการเงิน นะครับ นี่คือตัวหลักๆที่สวยนะหนึ่งเนี่ยหนึ่งเจ็ดอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็มีโอกาส นะครับเนี่ยหนึ่งศูนย์เจ็ด คืองวดคือรูปดวงยามเนี้ยมันจะไปซ้ำกับงวดวันที่สิบหกมิถุนา ซึ่งคราวที่แล้วมันออก หกสามห้า คราวที่แล้วมันออกหกสามห้าเอ้ยหรือสองหกห้านี่แหละ นะเนี่ยชุดเนี้ยชุดเนี้ยอ่าสองหกห้ารู้สึกจะสองสองห้าหกหรือเนี่ยสองหกห้าเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยฉะนั้น ครั้งเนี้ย สองสามมีโอกาสมาทั้งคู่คราวนี้อาจจะสามหกห้านะ สามหกห้าได้สองหกห้ามันออกสิบหกมิถุนาไปแล้ว หกห้าสองหรือสองหกห้าเนี่ยไม่ใช่สองหกห้า หกห้าสองนะหกห้าสอง เนี่ยสวยส่วน ดาวพุธอ่ะจริงๆก็ดูดีอ่ะแต่มันตกภพมรณะดูสิ อืมไม่เด่นอันนี้อันนี้ตรงๆนะเพราะว่า คือ ถ้าดูจากยามอ่ะมันเป็นยามพุธ แต่ทีเนี้ยพุธมันไปตกมรณะ เราก็ เอาตรงๆเอาขึ้นเอาก็เอาขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าโดยหลักการแล้วมันก็ต้องเอาดาวดีภพดีไว้ก่อน นะครับแต่ ไม่ต้องเชื่อ ถ้ารู้สึกว่าเอ้ย อาจารย์บอกว่า ดาวพุธเลขสี่มันสวยอ่ะก็ชอบอ่ะ ก็ได้ไงนะผมก็ติดติ่งไว้หน่อยแล้วกันนะติดติ่งไว้หน่อยแล้วกัน อ่ะ ให้ดูตรงนี้เป็นหลักแล้วก็ไปจับคู่เอาตามใจนะครับ สองสามเก้านี่ก็ได้ทำเป็นเล่นไป สองแปดเก้าก็ได้ นะอ่ะอันนี้คือ เลขหลักที่ดูว่าดาวมันเด่นในดวงยามพรายกระซิบนะหนึ่งกันยา เอาตารางนี้ไปแล้วก็จับคู่ตามดวงเราชอบแบบไหน ก็โอเค เนี่ยแยกเป็นลัคนาก็ได้นะลัคนาเมษนี่ก็หนึ่งเจ็ดแปดเนี่ยนะสวย ลัคนาพฤษภ เนี่ยหกห้ายังดีอยู่แต่ผมว่า เอาเป็นห้าแปดดีกว่านะสองตัวดีกว่าสองตัวสวยกว่านะครับ ห้าแปดสามนะครับ มิถุนก็แหม เปลี่ยนเป็นหกห้าเก้าได้ไหม นะหกห้าเก้าหรือเก้า เก้าห้าห้าเก้าเนี่ยมีโอกาสอยู่นะครับ กรกฎ กรกฎนี่เก้าสองสองเก้า สองสามเก้าเนี่ยเออสองสามเก้านะครับ สิงห์เนี่ยหนึ่งเจ็ดศูนย์เลยสวยๆเลยมาตรงๆเลยนะครับกัน กันก็สองสามแปด นะตุลตุลก็ สามเนี่ยสามหกห้ามีโอกาส นะครับ แต่ก็กลับกลับด้วยนะมันคงไม่สามหกห้าเป๊ะๆหรอกนะอาจจะหกสามห้า ห้าสามหกอะไรอย่างเงี้ยว่าไปลูก พิจิก พิจิกเก้าสวยแปดสวยแปดเก้านะ แปดพิจิกนะเก้าแปดสองเลยเนี่ยสองแปดเก้าเนี่ยเก้าแปดสองพิจิกธนู ธนูแปดแปดหนึ่งเจ็ด เนี่ยแปดหนึ่งเจ็ดมุมสวยดูตามมุมนะมังกร มังกรก็เก้าสองสาม นะเก้าสองสาม เนี่ยเก้าสองสาม กุมหนึ่งเจ็ดศูนย์ แล้วก็แปด นะเจ็ดแปดอะเน้นเจ็ดแปดหลักๆเลยทุกราศียังไงเจ็ดแปดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปเติมเอา นะครับมีนสุดท้ายมีนมีน จันสวยสอง สองแปด สองแปดเก้าสวยเออเนี่ยวนอยู่แถวนี้แหละ นะแต่ละราศี อ่าทีนี้ก็จัดชุดมาให้ ไม่ต้องตาม นะเอาที่ชอบพอใจ เจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดเก้า แล้วก็เนี่ย ชอบอันไหนเด่นเป็นพิเศษก็ หยอด เติมเข้าไป นะครับ ส่วนตัวชอบเจ็ดแปด นะส่วนตัวชอบเจ็ดแปด เพราะอิงจาก ดาวจริงบนท้องฟ้าด้วย เสาราหูเข้ากันแล้วตอนนี้นะครับเจ็ดแปดนะเด่นๆเลยนะเจ็ดแปด เจ็ดห้าได้ นะเจ็ดห้าได้ เจ็ดแปด เจ็ดห้าแล้วก็ เนี่ยแค่นี้ที่เหลือก็คือท่านก็ นะเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดเก้า นะครับแล้วก็หยอดเจ็ดแปด เจ็ดห้าเน้นๆหน่อย แปด มีโอกาส นะครับแปดศูนย์ถึงแปดเก้า แปดนี่มีโอกาสมาเยอะเลย นะครับ ชอบที่สุดก็ต้องแปดเจ็ดแล้วครับเนี่ยเจ็ดแปด แปดเจ็ดเนาะ แปดห้า ห้าแปด แปดเจ็ด เจ็ดแปดเนี่ยแปด แปดเจ็ดกับแปดห้าเนี่ยเหมือนกับเจ็ดแปดกับเจ็ดห้าเนี่ยใช่ เนี่ยผมเชียร์สอง สองชุดเนี้ยนะครับเน้นเนี่ยเจ็ดห้า เจ็ดแปด แปดห้า แปดเจ็ด นะครับ ห้าแปดด้วยนะอย่าลืมกลับนะแปดห้า ห้าแปด เจ็ดห้า ห้าเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดแปดเนี่ยโอเคละ แล้วก็อย่าลืมยังไงดาวพุธก็ยามพุธก็ติ่งไว้หน่อยสี่สองสวย สี่สอง สี่สาม สี่เก้า หยอดไว้นิดนึงพอเป็นน้ำจิ้ม นะครับ คราวที่แล้วผมผมลางสังหรณ์ว่ามันจะสี่สองดันออกหกสาม อืม สงสัยมันจะมาคราวนี้นะติ่งสี่สองไว้หน่อยหนึ่งนะครับ สามตัว นะ สามตัว เจ็ดแปดอยู่แล้วนะเติมไปเจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งเนี่ย คราวนี้เจ็ดแปดเต็มที่อ่ะ นะ คิดเลขอื่นไม่ออกเลย มามาแบบชัดๆนะครับเจ็ดสามแปด สามห้าแปด หนึ่งสามแปดเพราะรอบที่แล้วอ่ะตอนที่ดาว เดือนพฤษภานะ เสาราหูก็อยู่ด้วยกันเนี่ยที่ราศีกุมอ่ะก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะเต็มๆเลย ครั้งนี้ วันที่ยี่สิบสามสิงหาดาวเสาร์จะย้ายกลับมาเจอราหู ฉะนั้นหนึ่งกันยา อย่าพลาด มาอีกรอบเพราะดาวเสาร์ดาวราหูเนี่ย ชอบให้โชคลาภทางนี้เข้าใจไหม ชอบให้โชคลาภทางนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นเวลาเขาปรากฏกาย มาเจอกันแต่ละครั้งเนี่ย เรียกว่าถนัดถนีดีเหลือเกินแหละ นะครับ เนี่ยเสาร์จะย้ายวันที่ ยี่สิบ สาม สิงหา นะฉะนั้นหนึ่งกันยาเนี่ยมา เป็นไงอยู่ด้วยกันแถมในเวลาประสงค์ก็คือสี่โมงเย็นเนี่ยลัคนาจะอยู่มังกรเรือนการเงินเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ นี่ อ่ะชอบไม่ชอบแล้วแต่ นะครับ ให้เยอะไปก็ปวดหัวเอาแค่นี้ ผิดถูกว่ากันไปนะเข้ามาเข้าน้อยนิดๆหน่อยๆขอประทานอภัยนะที่ผ่านมาก็ สามสี่ งวดก็ พอไหว นะครับ นะคราวที่แล้วงวดที่แล้วยังแก้เขินได้นะหกสาม หกห้าก็โอเคมาแต่มันก็อยู่ที่ดวงท่านแหละ ใช่ไหม ผมเป็นคนให้ผมยังไม่ถูกเลย <laughs> นะผมใส่หกห้าเก้าไปเต็มที่เลยนะมันออกหกแปด แปดหกห้าเนี่ยผมใส่เต็มที่เลยเนี่ยนะ เออ เนี่ยดันมาตรงนี้ซะโอ้ ว่ากันไปแล้วแต่ดวงแต่บางคนเขาเนี่ยใช่ไหมแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันบางคนไปหกสองเก้าใช่ไหมบางคนก็เนี่ยบางคนก็จับสองตัวพอหกห้าหกสาม ก็โหทั้งบนทั้งล่างก็อันนี้ยืนยันจาก เนี่ยค่าน้ำค่ากาแฟที่โอนมาเนี่ย รัวเลย รัวเลย นะครับร้อยสองร้อยสบายสบายนะ เนี่ยรัวเลยเมื่อวานอ่ะพวกพระพวกพระตั้งแต่วันเสาร์นะ อ่ะชอบไม่ชอบเนี่ย แต่อยากให้ดูตรงนี้มากกว่า เพราะมันสามารถที่จะ เล่นแร่แปรธาตุสร้างสรรค์ได้ตามดวงเรา นะแปดสองเก้า แปดสองหนึ่งนะหนึ่งสามเก้า หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองแปดนะเจ็ดสองเก้า เจ็ดสองสาม เจ็ดสองแปดได้หมดเลย เน้นเจ็ดแปด อ่ะ เน้นเจ็ดแปดตามทัศนคติของผมซึ่งเป็นทัศนคติส่วนตัว จากการดูในรูปดวงยามพรายกระซิบแล้วก็ดาวจริงบนท้องฟ้าเท่านั้นนะครับ แค่นั้นเองนะครับผิดถูกอย่าว่ากันนะสนุกสนานไปพร้อมกันนะ แต่ถ้าสนใจอยากจะเรียนรู้นะ จะดูเลขหรือดูดวงก็เปิดคอร์สสอนออนไลน์วิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับฉบับสมบูรณ์เลยนะเบื้องต้นและพยากรณ์สไตล์ปังสิบทิศเรียนให้รู้ดูให้เป็นจัดไปเต็มระบบ รายละเอียดคอร์สทุกวันอาทิตย์เก้าโมงถึงเที่ยงนะครับสอนสดออนไลน์สัปดาห์ละครั้งผ่านโปรแกรม Google Meet นะครับครั้งละสามชั่วโมงดูวิดีโอย้อนหลังได้ตลอดชีวิตไฟล์การสอน พี ดี เอฟ ส่งให้ หลักสูตรแปดเดือนเจ็ดกันยายนนี้แล้วเออ บางคนบอก เออมีบางคนถูกงวดที่แล้วแล้วมาสมัครเรียนวันอาทิตย์เลยนะ <laughs> ถูกวันเสาร์สมัครเรียนวันอาทิตย์เลยเออก็ดีนะ นะดังนั้น งวดนี้หนึ่งกันยายังทันนะเออเราเรียนกันวันแรกเจ็ดกันยานะครับ นะใครได้มากกว่าค่าเรียนก็มาเลยก็แล้วกันนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแปดเดือนนะครับ อ่าราคานี้ไม่ได้แพงนะเพราะว่าตีซะ เดือนละไม่ถึง สองพัน อ่ะปกติเรทวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเดือนละ สองพัน ทั่วไปเลย นะครับ อันนี้ หมื่นสองพัน เนี่ยมันต้องหกเดือนแต่นี้เราเรียนกันแปดเดือนนะครับเรียนจากศูนย์ ถึงทายดวงได้ นะจ๊ะ รับประกันแปดเดือนนี่คือจากไม่เป็นเลย แล้วทายดวงได้ ยืนยันด้วยคลิปตัวอย่างการเรียนการสอนนะที่จะส่งให้เนี่ยเนี่ยเด้งขึ้นมาเนี่ยนะครับไปดูตัวอย่างได้เนี่ยจากคนที่ไม่รู้เลยเนี่ยเรียนมาจนช่วงประมาณสักสามเดือนสี่เดือนแล้วอะคลิปเนี้ยนะครับอัดไว้ เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะจ๊ะ อ่ะยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ ติดต่อสอบถามนะ ไลน์ แอดโหราเก้าหนึ่งห้านะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ เลขปังยามพรายกระซิบครับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้เฮงปังรวยทุกคนเดี๋ยวเลขดังสิบสองราศีเดี๋ยวตามมาดิดติดติดนะจ๊ะไม่ต้องกลัวโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนเฮงปังรวยทุกคนครับสวัสดีครับ